เมื่อขีดจำกัดในการทำภาพยนตร์ผลักดันทุกขีดจำกัดในการสร้างฉากอวกาศที่เปลี่ยนโฉมหน้าวงการภาพยนตร์ไทยไปตลอดกาล เพื่อความสมจริงเราใช้ เจ็ด บริษัทชั้นนำของประเทศไทย เพื่อที่จะสร้างสรรค์เนรมิตแต่ละฉากให้สวยงาม เปิดประตูสู่จักรวาลอันน่าทึ่ง ผ่านเทคนิคการสร้าง ซี จี สุดท้าทาย เตรียมสัมผัสประสบการณ์การชมภาพยนตร์ไทยที่ไม่เหมือนใครที่อยากเห็นคนไทยมุ่งสู่อวกาศกับงานสร้าง ซี จี ที่ใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อเนรมิตโลกมัลติเวิร์สให้สมจริงและน่าทึ่ง
พี่ๆเก่งมากค่ะ แล้วก็อยากอยากให้ทุกคนมาดูว่ามัน มันเหมือนจริงๆอะ อยากให้ทุกคนมาแบบมาเห็นมามาดูจริงๆว่าครั้งหนึ่งคนไทยเราก็เก่งมากเหมือนกันค่ะ
สัมผัสเรื่องราวความรัก มิตรภาพ และความฝัน ผ่านงานสร้างที่สวยงาม ซี จี สุดยิ่งใหญ่ เสมือนได้เป็นส่วนหนึ่งของมัลติเวิร์สอันกว้างใหญ่ไปพร้อมๆกัน ยูเรนัส สองสามสองสี่ วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์